เผ็ดมันส์บันเทิง
เรื่องราว
กลับมาในช่วงนี้
คือต้องบอกอย่างนี้ว่ารถทัวร์อย่าเพิ่งสตาร์ทรถ รอฟังก่อนบางคนรถทัวร์บางคันสตาร์ทรถแล้ว อย่าเพิ่งสตาร์ทรถไปดูตรงนู้นก่อน
เธอวันก่อนเธอไม่อยู่ฉันนี่โดนเต็มๆเลย inbox มาด้วย
อย่าเพิ่งสตาร์ทรถ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เรื่องหมา บีเกิลแต่วันนี้นะฮะบอกก่อนว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพี่เวียร์
ค่ะ
ศุกลวัฒน์
แต่ทำไมถ้าเป็นเรื่องราวดีๆทำไมอยู่ดีๆถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่ะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เลิกลากับเบลล่านะฮะทัวร์ก็ลงเวียเป็นระยะระยะบางคนก็บอกว่าจะเลิกติดตามผลงานบ้างถ้ารู้ว่ามีผู้หญิงใหม่แล้วถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่นะฉันจะไม่ดูละครเขาอีกเลยคือมันมีหลายกระแสมากเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยไปสงสารเบลล่าเพราะว่าเบลล่าต้องวันก่อนเนี่ยนะฮะเล่าก่อนว่าเราอ่านข่าวไปครั้งหนึ่งเบลล่าเนี่ยจะมีภาพภาพหนึ่งแล้วมีข้อความเนี่ยนะฮะเป็นเกี่ยวกับข้อความเตือนใจสอนใจอะไรเงี้ยว่าอย่าให้โอกาสใครเป็นครั้งที่3ซึ่งข้อความนี้มันก็เลยทำให้แฟนคลับติงว่า
ฮะ ข้อความจากไหนอ่ะ
เขาโพสต์ ใช่
ของเบลล่า
ใช่ค่ะเขา คือเป็นข้อความในหลวงไงรัชกาลที่ 9นะฮะ
มันก็เลยถูกจับไปโยง เลยถูกจับไปโยงถูกไหม
ถูกต้องคนก็เลยโยงว่าอย่าให้โอกาสใครเป็นครั้งที่3เนี่ยเขาก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะข้อความนี้มันเกี่ยวกับพี่เวียหรือเปล่าพี่เวียทำอะไรผิดหรือเปล่า
ซึ่งจริงๆอาจจะไม่เกี่ยว
ก็ยังไม่รู้
อาจจะเป็นคติอย่างนี้อะสมมุติ มีใครทำผิด เราต้องให้โอกาสเขา
ค่ะ
ซึ่งแล้วถ้าเขายังทำผิดอีก
ค่ะ
เราอาจจะต้องมาดูถึงเหตุผลและอาจจะให้โอกาสเขาแต่ถ้าเขายังทำผิดอีกในครั้งที่3เราต้องพิจารณาตัวเราเองแล้วว่า
ค่ะ
เรายังควรที่จะให้โอกาสเขาไหมมันเหมือนเป็นคติอะคำสอน
มันแล้วแต่คนเนาะเพราะว่า
แต่เนี่ยคือมีคนเอาไปโยงถูกไหม
ใช่ค่ะล่าสุดคุณผู้ชมคือพี่เวียเนี่ยนะฮะจะมีงานอีเวนต์ในวันที่18ธันวาคมนี้
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็กำลังจะจับตามองว่าการออกมาพูดของพี่เวียเนี่ยจะพูดประมาณไหนแนวไหนนะฮะแต่แฟนคลับส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนคลับของพี่เวียเนี่ยเขาก็ต่างรอที่จะไปให้กำลังใจถึงอีเวนต์ โดยการติดแฮชแท็กทวิตเตอร์นะฮะเป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์นะฮะซึ่งแฮชแท็กเนี้ยแฟนคลับเขาพร้อมใจกันทำให้นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยได้เป็นกำลังใจให้กับพี่เวียเจอข่าวมาเยอะเหลือเกิน
นี่ไงแฟนๆก็เนี่ยพ่อพระดีๆแหละหรือไม่ก็ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
แต่ให้รู้ไว้ว่าเราจะยืนอยู่ตรงนี้และเนี่ยก็ติดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นกำลังใจให้นะพระคุณทูลหัว
และ ถูกต้อง
แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะฉะนั้นแฮชแท็กเนี่ยไม่ใช่เป็นแฮชแท็กที่ ปกติเวลาคนติดเทรนด์อ่ะมักจะเป็นเรื่องราวดราม่า
เสียวๆแล้ว
เสียวสันหลังแต่อันเนี้ยเป็นเทรนด์ให้กำลังใจเราพูดอย่างนี้ว่า
เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ
เป็นเทรนด์ที่แฟนๆเนี่ยช่วยกันติดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ย
ค่ะ
คือให้กำลังใจพี่เวียร์นั่นเองนะคะ
นะบางคนก็บอกว่าเชื่อใจพี่เวียมาตลอดติดตามตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเชื่อว่าเวียเนี่ยไม่มีทางเป็นอย่างในข่าวแน่นอนนะฮะแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเลิกหรือจะคบกับใครก็ยังสนับสนุนไอ้เวียคือเก่าเด้อจ้านะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่เนาะปกติอ่ะมีชื่ออย่างเงี้ยถ้าเป็นชื่อชนะแฮชแท็กแอนนาอย่างเงี้ยใจฉันเสียวสันหลังแล้วนะ
ให้กำลังใจ ถูก
คือจะอยู่ต่อในวงการได้ต่อไปหรือเปล่า
แต่อันนี้เป็นแบบ
แต่นี่เป็นแฮชแท็กที่ให้กำลังใจน่ารัก่มากเพราะอย่างน้อยเนี่ยคนที่อยู่ในข่าวในกระแสข่าวก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยในเรื่องราวบางอย่างมันร้ายๆแบบผ่านไปแล้วอะมีเรื่องราวดีๆกลับเข้ามาบ้างนะฮะ
ใช อ่ะ ใช่
ล่าสุดนะฮะพี่ตู่ภพธรค่ะโพสต์ถึงพลอยที่เล่นหนังด้วยกันว่า ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งที่ได้รู้จักพลอย ตลอดช่วงเวลาที่ทำงานที่ออสเตรเลียนะฮะพลอยเป็นคนน่ารักและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างเสมอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกระทบกับความรู้สึกพลอยและครอบครัวมากถึงขั้นวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิต
พี่ตู่และเพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่ไปร่วมแสดงหนังเรื่องนี้รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรทุกคนตรงนี้มีแต่ความเข้าใจเห็นใจและเชื่อใจในตัวพลอย
ต้องยอมเนาะ ก็เอาง่ายๆเลยนะแสดงว่าพี่ตู่ก็ออกมาบอกแล้วว่าพลอยกับพี่เวียก็เนี่ยข้อความนี้มันเป็นการบอกกล่าวแบบว่าคร่าวๆแล้วว่า
ไม่เกี่ยว
พลอยเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนในกองก็น่าจะไม่มีอะไรในกอไผ่
แพทว่าพลอยน่าจะเครียดไม่รู้นะอาจจะเครียดและอาจจะมีแบบโทรไปปรึกษาหรืออะไรใดๆเพราะว่า
หรือเปล่าหรือเปล่าด้วยนะหรือเปล่า
รถทัวร์ก็ไปลงหน้าบ้านพลอยหลายคันอยู่เหมือนกัน
คือต้องยอมรับเลยนะว่าตอนนี้
ด้วยภาพนี่ไงด้วยภาพ
ใช
หลายๆอย่างมีแต่ภาพคู่หรือไม่ก็มีการแท็กหากันไง
่ ใช่ค่ะ
ที่แบบแท็กหาคนถ่ายหรือพี่เวียแท็กหาพลอยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบจุดสนใจ ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์คู่นี้เป็นอย่างไรและเนี่ยเหรอน้องหมาดิบีเกิลนี่เหรอ
ใช่ อันนี้เป็นหมาของคนที่ออสเตรเลียนะฮะสรุปอันนี้แก้ข่าวนิดหนึ่งแล้วก็
อืม
คือคราวนี้ต้องบอกก่อนมันมีหลายภาพหลายมุมทำให้คนรู้สึกว่า พลอยกับพี่เวียมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เราไม่รู้นะฮะดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งสรุปคุณผู้ชมดูกันไปเรื่อยๆนะฮะดูกันไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไง
แล้วทำไมคลิปนี้เนี่ยถึงมีดราม่าล่ะพี่แอนนา
มันมีดราม่าเพราะว่า พี่เวียเองเนี่ยเขาก็มีหมาบีเกิลไง เข้าใจไหม ใช่หมาใครหมามันจะคล้ายๆกันทั่วโลก คราวนี้คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ออสเตรเลียแล้วหมาอยู่ในห้อง
อ่ะ
get ไหม
สรุปคือออสเตรเลียนะจ๊ะ
เอาจริงๆเลยนะพูดจากใจเลยนะคนโยงเพราะว่าหลักฐานวันที่นั่งดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงมันมีภาพมันเป็นคลิปที่พลอยเนี่ยมองตาพี่เวีย
อืม
แล้วมองค้างมากมีคลิปอยู่ไหม คราวนี้คนมันก็เลยรู้สึกไงว่าเอ๊ะพลอยคิดอะไรกับพี่เวียหรือเปล่าซึ่งอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่สายตาที่เราเห็นในคลิปอ่ะ มันก็ตีความยากไงที่จะตีเป็นอย่างอื่นอ่ะ
ชื่นชอบ
อันนั้นไม่แปลกก็พัดเขามีใจให้ปอจริงก่อนหน้านั้นแต่เพียงแค่ปอเขาไม่ได้แบบพูดออกมาชัดเจนถูกไหมฉันพูดถูกไหม
ก็ไม่ผิด
อ่ะอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ไงเนี่ยเธอดูคลิปเอา
นี่
เห็นปะคือสายตาไม่รู้จะตีความยังไงไง
หรือ
เธอตีความว่ายังไงสายตาเนี่ยที่มองแล้วไม่มองไม่กระพริบเลยอ่ะ
พูดยากอันนี้พลอยอย่าโกรธกันนะแต่คือมันพูดยากจริงๆเพราะ ถ้าเป็นแพทก็คงไม่มองใครค้างขนาดเนี้ย
คือถูกต้อง
ไม่รู้สิ ในระหว่างที่คนกลางเขาก็มองเนื้อเนาะ
จริงๆซึ่งงานนี้เราก็ไม่คือพี่เวียเขา react เขาไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ใช่ใช่
แต่พลอยคือมองค้างเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้คนหลายคนมองว่า
หรือว่าเขามีหรือว่าพี่เบียร์เขาเป็นคนมีเสน่ห์ยิ่งร้องยิ่งดีดกีตาร์มันยิ่งน่ามองป่ะ
และประเด็นคือผู้หญิงที่นั่งตรงกลางเหมือนไร้ตัวตน
เอออะ
แค่นั้นแหละคนก็เลยมองว่า
ด้วยภาพนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆสถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไงอันนี้พูดเป็นกลางนะว่า
ค่ะ
ด้วยภาพที่เราเห็นมันทำให้เราเข้าใจได้ ว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าจริงๆพออาจ จะไม่ได้มองหรือมองด้วยความที่พี่เวียเก่งแล้วชื่นชมมากกว่าการเสน่หาในแบบอื่นก็ได้
ค่ะ
แต่เรา
พูดยากฉันพูดเลยฉันเห็นคลิปนี้ฉันพูดอะไรไม่ออก
ก็มองนานจริง
คือมันเป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแต่มันก็ตีความได้หลายอย่างว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างมันเห็นชัด นะฮะอ่ะไม่ขยี้ไม่ขยี้เอาอย่างนี้แล้วกันแฟนคลับทุกคนผู้ชมตามไปดูกันต่อเองแต่ส่วนตัวตอนนี้
ค่ะ แต่ เรื่องอันนี้มีต่อนะใน uncut
มีไหม
มี
จะเล่าหมดเลยใช่ไหมเตรียมตัวยัง
ใช่ ยังไม่ได้เฉลยอะไรด้วยเดี๋ยวไปรอ uncut เลยทีเดียว
แต่ถ้าเล่า uncut ก็คือจบเลยนะ
เราสองคนน่ะ
เรามาจบเลยนะ
ใช่เราสองคนน่ะ
จะให้เล่าใช่ไหม
โอ้แต่ละ
ก็รอดูใน uncut ละกัน
อ่ะแต่อันนี้มาต่อเรื่องน่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับแม่แป้งอรจิราเมื่อวานนี้คลอดลูกสาวแล้วใช่
เป็นคุณแม่แล้วเป็นคุณแม่ของลูกสาวด้วยนะฮะน้องเลอานะฮะ
ค่ะ น่ารักมาก
อ่ะเมื่อวานนี้โพสต์แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ โอเคแพทเหรอคะแพทเหรอคะได้ค่ะ Welcome my beautiful Leah into this world. Mommy love you so much. It is such an amazing feeling that no words can describe. นั่นก็คือยินดีต้อนรับน้องเลอาที่สวยงามเข้าสู่โลกของโลกใบนี้นะแม่รักลูกมากมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากจนไม่มีคำพูดใดๆจะต้องอธิบายหรือบรรยายได้เลยจริงๆจ้า
ค่ะ คือแป้งเนี่ยมาความรักตอนนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จมากกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติด้วยนะฮะแล้วก็คบกันมาแบบเงียบๆจนสุดท้ายแล้วมามีลูกสาว
อันนี้เงียบมากจำได้ว่ามาโป๊ะตรงที่ออกรายการกับพี่เมย์พิชชนาธปะ
ค่ะ
แล้วก็พี่แป้งแล้วก็พี่วุ้น
ใช
3 คน่แล้วพี่วุ้นรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแล้วเหมือนเฉลยกลางรายการนี่ไง
อืม
พี่วุ้นรู้
โอ้ยเอ็นดูแกรงนี้นะ
แต่พี่เมย์อ่ะไม่รู้ พี่เมย์บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้แกล้งแต่ไม่รู้จริงๆเพราะว่า
ค่ะ
พี่แป้งไม่เคยพูด แล้วรู้สึกว่าถ้าจะมีคนใดคนหนึ่งท้องอ่ะต้องไม่ใช่พี่แป้ง
ค่ะ ส่วนพี่แป้งเองเนี่ยบอกว่าไม่ขอเปิดเผยหน้าตาแฟนหนุ่มของตัวเองออกสื่อเพราะเชื่อคำหมอดูว่าอยากจะคบหากันเงียบๆอันนี้พูดตรงๆนะ การไม่เอาสามีหรือไม่เอาแฟนออกมาที่สื่อเนี่ยดีที่สุด
จริง
มันมีดาบสองคมนะอันนี้อย่าว่าเรานะมันจะมีเคสหนึ่งเนี่ยที่เอาแฟนออกสื่อเสร็จปุ๊บ
ใช่ ยังไง
ดังเลยค่ะผู้ชายพบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แล้ว เป็นที่มาของพ่อไม่ยอมรับ
นี่ไง
เข้าใจไหม
แต่ถ้าถามมันก็ดี ถ้าถามแพท
มันมีข้อดีข้อเสียเนาะ
คือถ้าออกก็มีเพื่อนๆคอยส่องคนที่รู้เราจะได้ไม่โง่ไง โง่คบ โดยที่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เราอาจจะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ก็ได้
ค่ะ
ถูกป่ะแต่อันเนี้ยน่าจะสามีน่าจะขอไว้ด้วยว่าอยากอยู่เงียบๆใช
แต่นี่เขาเป็นทำธุรกิจไงบางทีอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวเวลาไปคุยธุรกิจ
่ ซึ่งพอไม่เปิดเนี่ยเพื่อนๆชาวโซเชียล
ต่างตามหาใช่
ก็สงสัยอะไรหนึ่ง แต่งตอนไหน
เขาเป็นใคร
สอง เขาเป็นใคร สาม เพิ่งรู้ว่าท้องแล้วคลอดเลย
ใช่คนไม่รู้เยอะมากเลยนะ
สี่ ท้องตอนไหน
จริง
นี่คือคอมเมนต์ที่คุณหาอ่านได้เลย
คนไปเที่ยวถามนะว่านางแต่งตอนไหนวะอันนี้ในประเด็นเราเป็นคนอ่านข่าวอย่างเงี้ยเราจะขอพูดนิดนึงว่าเขาจะท้องตอนไหนเขาจะแต่งหรือไม่แต่งหรือเขาจะมีสามีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องของเขาเลยเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องป่าวประกาศทุกคนรู้ว่าฉันมีผัวแล้วนะ
ถูก ถูกต้อง
ฉันแต่งงานแล้วนะฉันคลอดลูกแล้วนะมันไม่จำเป็นที่ต้องพูด เพราะว่าบางครั้งความเป็นส่วนตัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดาราหลายคนอยากได้
คือแพทมองว่าพี่แป้งอาจจะมองอย่างนี้หนึ่งสามีไม่ได้ใช่คนในวงการ
ค่ะ
สองตัวเองก็ถอยออกจากวงการแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมานั่งบอกทุกอย่างเหมือนตอนเราอยู่ในวงการ
ใช่แล้วความเก๋คือแป้งเนี่ยนะฮะพาลูกสาวนะฮะไปคลอดที่สิงคโปร์
เข้าใจใช่ไหม ใช
นะฮะเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะฮะแล้วก็อยากจะพาสามีกลับประเทศอยากให้แม่ผัวเนี่ย
่ ค่ะแม่สามีเห็นหลาน
แม่สามี เห็นหลานนะฮะอ่ะ
จริงแต่ยุคสมัยนี้แต่บางคนก็ยังเข้าใจหลายๆคนก็มารู้ข่าวอีกทีคือคลอดลูกสาวทุกคนก็ต้องมีคำถามอยู่แล้วแหละอันนี้เข้าใจนะว่า
ค่ะ
แต่งตอนไหนเหมือนถ้าวันหนึ่งพี่แอนนาท้องแพทคงถามว่า แต่งตอนไหน
ยังไม่คลอดเลยท้องมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย คือมันคนเราสงสัยกันได้แต่เราแค่จะอธิบายว่า บางทีมันอาจจะเขาอาจจะมองอีกมุมนึงว่าเนี่ย ในเมื่อสามีก็ไม่ได้อยู่ในวงการและตัวเขาก็ถอยออกจากวงการแล้ว
ค่ะ
เลยไม่มีเหตุจำเป็นต้องชี้แจงรายละเอียดเหมือนแต่ก่อน
ก็ไม่ต้องพูดอะไรในเมื่อเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการไม่ได้ทำงานอะไรมากมายแล้วตอนนี้ถอยมาเยอะมากแล้ว
ใช่ ต้องใช่ค่ะ
เอาไปต่อที่คลิปเด็ดเผ็ดมันคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าหลายคนถ้าดูคลิปนี้แล้วต้องมีรอยยิ้ม
ค่ะ ต้องบอกว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็มีอากาศหนาวเย็นละ
ค่ะ
หลายๆคนก็เริ่มไปเหนือไปอะไรแล้วแน่นอนว่าพออากาศเย็นสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือ
ค่ะ
ไม่อยากอาบน้ำ ใจเธอที่เย็นชายังไม่เท่ากับน้ำประปาที่เย็นเจี๊ยบ
2 วันแล้วนะ
เลยตัดสินใจไม่อาบดีกว่า เดี๋ยวไปดูคลิปนี้
เมื่อวานก็ไม่อาบน้ำเหมือนกัน
ว่าเขาทำยังไงถ้าเจออากาศหนาวเย็นค่ะ
ค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 200 บาทครับผม ใช้ได้ครับ สารพัดประโยชน์ดูสิครับ ร้อนด้วยนะครับ
ต่อสายยางและเผาสายยาง
ไม่
น้ำที่ออกจากสายยางก็เลยกลายเป็นน้ำอุ่น
มันจะเป็นน้ำสารพิษไหมก่อน
นั่นต้องดูแล้วทำไมสายยางมันทนความร้อนอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ทนหรอกเดี๋ยวมันก็ละลาย
หรือมันเป็นเหล็ก ตรงที่เป็นเหล็ก
อ๋อท่อเหล็ก
ตรงที่เป็นเหล็ก เหมือนเวลาเราเห็นป่ะตรงช่วงที่มันเป็นสายลงมาของเราก็เป็นสายสแตนเลสสายเหล็กไง
ค่ะ อ๋อเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นในราคา200 บาทและไม่ต้องกลัวไฟฟ้าลัดวงจรไม่ต้องติดตั้งสายดิน
แต่กลัวไฟไหม้ แต่ก็
แต่ต้องระวังนิดนึงนะ
burn baby burn อะไฟไหม้
เออ
อะไรปะ
อาบอยู่สบู่ลื่นล้มไม่ได้ลง
เอาอย่างนี้ถามพี่แอนนา
กองถ่านไม่ได้เลยนะ
ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้แล้วไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นพี่แอนนาจะทำยังไง
ก็ดีแบบนี้ก็ได้อยู่
หรอน้องอาบไม่ได้
แต่ต้มน้ำง่ายง่ายกว่ามะ
แต่แพทคิดว่าแพทต้มน้ำอาบง่ายกว่า
เออต้มน้ำอาบ คือแค่ต้มน้ำอ่ะพอน้ำร้อนปุ๊บก็ใส่ลงไปในบ่อน้ำแล้วก็ค่อยอาบจบ
ใช่ ถูกต้องแล้วกลายเป็นทั้งบ่อก็จะกลายเป็นน้ำอุ่นไปเอง
อันนี้เรากลัวนิดนึงกลัวอะไรรู้ปะอาบอยู่ลื่นล้มลื่นสบู่หน้าทิ่มลงไปในนั้นคือทำไงก่อน
นะ อีก วุ่นวายไปอีก
นะฮะ
เกิดไอตอนเผาๆอยู่ไอไฟตรงนั้นมันปะทุขึ้นมาแล้วตกใจ เละเทะเงี้ย
ฉันเพิ่งรู้นะเธอมีมุกนี้ด้วย
เธอ
ไม่ได้เจอหลายวันช่วงหลัง
ใจเธอที่เย็นชายังไม่เท่ากับน้ำประปาที่เย็นเฉียบ
แต่ตอนนี้เย็นจริงๆนะนี่พูดถึงใครเนี่ย
ถ้าใจมันสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้จ้ะ
แป๊บนึงนะข้อความที่พูดเมื่อกี้พูดถึงใคร
พูดถึงใครมันเป็นแคปชั่น
ใจเธอที่เย็นชา
มันเป็นแคปชั่น
ไม่ได้หมายถึงใครเลย โอเคผ่านจบ
ถ้าใจเราสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้จ้ะ
เธอนี่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะแพท
เผ็ดมันส์บันเทิง